สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับประจำฤดูกาล 2025-2026 ครับ เดินทางมาถึงนัดที่ 11 ของฤดูกาลครับขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมมาที่ออฟไลน์สเตเดียมครับมาชมเกมการแข่งขันระหว่าง ทีมน้องใหม่พรีเมียร์ลีกครับซันเดอร์แลนด์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกปัจจุบันครับปืนใหญ่อาร์เซนอล ซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านครับลำดับตารางคะแนนอยู่ที่ 4 ของตารางครับแข่งไป 10 นัดครับมีอยู่ 18 แต้มครับสัปดาห์ที่แล้วครับสะดุดครับไปเสมอกับเอฟเวอร์ตันมา 1-1 ส่วนอาร์เซนอลครับ จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกครับปัจจุบันครับลำดับตารางคะแนนอยู่ที่ 1 ของตารางครับแข่งไป 10 นัดที่กันครับมีอยู่ 25 แต้มครับสัปดาห์ที่แล้วครับบุกไปเอาชนะเบิร์นลีย์มาได้ครับ2-0
Good game.
Have a great game.
Thanks. Good game.
สำหรับคู่นี้ครับ 5 นัดล่าสุดครับที่เคยเจอกันมาเป็นอาร์เซนอลครับเอาชนะไปได้ถึง
Cheers.
4 ครั้งครับเสมอไปเพียงแค่ 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดครับต้องย้อนไปปี 2021 ครับอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ครับ5-1ครับในบอลถ้วย 11 ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านครับมาในระบบ 4-1-4-1 ครับ ผู้รักษาประตูครับโรบินโรฟครับหลัง 4 ตัวครับโอมาอาเดเลเต้ครับคู่กับนอดีมูคีเลเล่แบ็กซ้ายเป็นลินาโดครับขวาเป็นไซฮูมกลาง 3 ตัวครับเกรนิชชากาโนอาซาดิกี้และก็คริสโตเฟอร์ริกครับตัวลูก 3 ตัวซ้ายไซมอนอารินกาขวาแทมดีนเทลบีหน้าเป้าครับนิวสันอิซิดอร์
Thank you, Stadium of Light, and enjoy the game.
อาร์เซนอล ครับมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเดวิดรายาครับหลัง 4 ตัวมากาเยสชลิบาไซคาราเฟลีขวาทิมเบอร์กลาง 3 ตัวครับโชบิบันดี้ดิเคนไรโอเดกาดตัวลูก 3 ตัวครับซ้ายเป็นทอตซ่าขวาบูกโยซากาและหน้าเป้าครับวิกตอร์โยเคเรสครับ ศูนย์หน้าชาวสวีเดนของอาร์เซนอลครับ สัปดาห์ที่แล้วครับทำประตูให้อาร์เซนอลได้ครับวิกตอร์โยเคเรส เกมเริ่มครับอาร์เซนอลครับเริ่มเล่นบอลก่อนครับผู้มาเยือนชุดสีน้ำเงินครับบุกจากขวาไปซ้าย ส่วนซันเดอร์แลนด์ครับชุดสีแดงขาวครับบุกจากซ้ายไปขวา เสร็จมาที่ทิมเบอร์ตรงกลางมาตินโอเดกาด โอเดกาด ยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับย้อนกลับมาที่โอเดกาดอีกครั้ง ทะลุมาวิลเลียมชลิบาออกขวาไปที่บูกโยซากา ซากาตอกสนไขว่มาที่มาตินโอเดกาดีเคนไรจังหวะเดียวไม่ให้วิกตอร์เยเคเลสมีช่องแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้บอลไปตรงตัวของโรบินรูฟครับ เป็นลูกยิงของผู้มาเยือนครับวิกตอร์เยเคเลส สำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับต้องการชมเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนี้ครับจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ครับเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีหรือค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 8 ครับอย่าลืมไปติดตามรับชมกัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซันเดอร์แลนด์เจอกับอาร์เซนอล